สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาปั้นโคมไฟกันนะคะ ต่อเติมจากคราวที่แล้วที่เราทำสตูที่อยู่ในบาร์นะคะ สตูเก้าอี้สตูนะคะ ไม่ใช่สตูอาหาร อันนี้พลอยใช้ทรงกลมนะคะ มาบีบให้แบนจะได้เข้ากันกับเก้าอี้สตูมาการองที่เราทำคราวที่แล้วนะคะ ไม่ยากไม่ยาก พวกชิ้นส่วนที่มันเป๊ะๆแบบนี้เราแค่ปรับ สัดส่วนให้มันได้แบบที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เสริมเติมแต่งไปตามจินตนาการเท่านั้นเองนะคะ นี่ใส่ข้อตรงสายไฟให้หน่อยนึง ก็มาทำสีแล้วค่ะ แป๊บเดียวเห็นไหม งานชิ้นนี้ก็ทำเล่นๆนะคะ ตอนที่ยังคิดไม่ออกว่าจะปั้น character อะไรนะ นี่ก็ปรับแสงโคมไฟนะคะ แล้วก็ไปจัดแสง พอจัดแสงเสร็จแล้วนะคะ อยากจะเพิ่มไส้หลอดนิดนึง สมัยนี้อาจจะไม่ใช้ไส้หลอดแบบนี้แล้วนะ แต่ก็รู้สึกว่ามันสวยอะไม่รู้ มันอาจจะไม่คงทนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันสวย เราจะเห็นได้จากหลอดไฟเอดิสันนะคะที่เขาขายกัน คือไส้หลอดมันสวยนะ คนเลยชอบนะคะ จัดตำแหน่งให้เรียบร้อยนะคะ เราจะทำสัก2ดวงนะคะ อันนี้พลอยจัดแสงพระอาทิตย์เพิ่มนะ ให้มันส่องสะท้อน แก้วนิดนึง ใส่2ดวงนะคะ หลังจากนั้นพลอยก็จะ ใส่ฐานของไฟให้ด้วยค่ะ แล้วก็อยากจะให้มีเหมือนเป็นเส้นหนังนะคะ ที่รัดอยู่บนฐานไฟนิดนึง ใช้บรัชช่วยนะคะ แล้วก็ smooth พอได้แบบที่ต้องการแล้วก็ duplicate มันมานะคะ หรือว่าโคลน ใน nomad ใช้โคลนนะคะ เปิดไฟปิดไฟให้ดู ปั๊บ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  นี่สำเร็จออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาทำชิ้นไหนกันต่อนะคะ ก็ค่อยมาดูกัน ก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ